คนที่เกิดปีขาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ภาพรวมในปีนี้ดวงดีนะ มีโอกาสได้แสดงฝีมือหน้าที่การงาน การเรียนสำเร็จนะ ผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะ ลงทุนลงแรงเห็นผลกำไรมากในปีนี้ชัดเจน มีการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ใหม่นะครับเป็นปีที่คุณควรจะหาความรู้ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆนะ หรือต่อยอดจากสิ่งที่คุณทำจะดีมากๆ จะเป็นประโยชน์กับตัวเองครับ ห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขนะ การพนันออนไลน์อะไรต่างๆ อย่าไปยุ่งเลยนะ ยังไงก็ห้ามยุ่งดีอยู่แล้วล่ะนะ ใจร้อนวู่วามปีนี้คนปีเสือ ห้ามใจร้อนวู่วามหงุดหงิดนะ งุ่นง่านโมโห อย่าเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งจะดีมากๆ ระวังในเรื่องของการแสดงออกลดทิฐิมานะอัตตาให้เยอะลงนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับสำหรับคนที่เกิดปีขาลในปีนี้นะ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทุกชนิดนะ ใจร้อนนะครับ วู่วามอารมณ์เสียหงุดหงิดโมโหง่าย อย่าเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งปีนี้มีสติเยอะๆนะครับ สิ่งต่างๆก็จะดีเองนะ การแสดงออกทิฏฐิมานะอัตตาให้ลดลงนะครับ ให้ระวังคำพูดคำจาปีนี้ให้มีความพูดคำจาน้อยลงนะ เพราะคุณเป็นคนใจร้อนปีนี้นะ ให้น้อมน้อมเยอะๆนะครับ สิ่งต่างๆโชคลาภอะไรต่างๆจะสำเร็จง่ายขึ้นครับสำหรับคนที่เกิดปีขาล